ทุกคน ตรงนี้เป็นป่ากระเทียมของพี่ย่านะคะ ทุกๆปีพี่ย่าก็จะมาเก็บกระเทียมค่ะ สวยนะคะทุกคน เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานจ้ะ โชคดีมากเลย นี่ค่ะ ผึ้งหวานในฤดูนี้อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โชคดีจริงๆ วันนี้ได้เห็ดผึ้งหวานหลายดอกเลยจ้ะ ได้ทั้งเห็ดนางรม แล้วก็เห็ดลัสซูล่าด้วยนะจ๊ะ มาตัดขากันจ้ะ สวยค่ะ เขาจะหายากนะทุกคนดูหัวเขาค่ะ จะเหมือนใบไม้เด๊ะเลยจ้ะทุกคน มาพี่ย่าจะพาตัดขา จะได้ยินเสียงเด็กนะคะ เพราะว่าป่านี้เนี่ยเขาเป็นป่าคอมมูนมีไว้ให้คนมาเดินออกกำลังกายค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีคนมาออกกำลังกายมีมาขี่จักรยานประมาณนี้ค่ะทุกคน แน่นหนักหนา กรุบกรอบอร่อยค่ะ งามมากทุกคน ดู ภูมิใจมากเลย นี่เห็ดในฤดูใบไม้ร่วงก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ไปหาต่อจ้ะทุกคน ที่เพื่อนๆเห็นนี้คือเห็ดม่วงค่ะ มีสองดอกนะคะ ดอกเล็กดอกใหญ่ เห็ดม่วงเขาจะมีคู่เหมือนด้วยนะคะ ให้ไปไล่ดูใน playlist ของพี่ย่านะจ๊ะ พี่ย่ามีทำรีวิวเอาไว้เกี่ยวกับเห็ดม่วงนะ เห็ดม่วงเนี่ยอร่อยมากค่ะทุกคน ผัดอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ ถ้าเข้าไปดูในรีวิวของพี่ย่าแล้วจะรู้จักเขาดีค่ะ พี่ย่าเป็นคนที่ชอบกินเห็ดม่วงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของเห็ดม่วง เขาก็จะม่วงสมชื่อแล้วจะมีรสหวาน เอาไปผัดเนยอร่อยมากๆ ถ้าขาถ้ามันเหนียวก็ไม่ต้องผัด ก็ไม่ต้องเอา ก็ใช้เฉพาะดอกนะคะ ข้างในเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเห็ดหมอก แต่คนละ family นะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกัน แต่อันนี้จะเป็นสีม่วง ตรงช่วงถุงเท้าของเขาจะตูดๆขึ้นมา ตรงขาตรงนี้จะตูดๆขึ้นมานะจ๊ะ นี่คือเห็ดม่วงค่ะ ถ้าใครไปเจอนี่เก็บเลยค่ะ อร่อยมากๆ ทุกคนคะพี่ย่าเจอเห็ด โอ้โหหนัก แต่เย็นมากเลยค่ะดอกไม่ได้ค่ะแต่จะได้ขาเขาแทนนะคะทุกคนใต้ดอกยังอ่อนอยู่นะ เห็ดผึ้งหวานนะทุกคน เดี๋ยวเอาน้องทากออกก่อน มันหนักมากเลยขาหนักมากเลยค่ะมันได้อยู่นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวหาที่ก่อน ตรงนี้เป็นเห็ดขอนสนแก่แล้ว เดี๋ยวเอาน้องทากออกก่อนโอ้งาม นี่ค่ะทุกคนเราก็ปาดออกเลยค่ะ นี่ค่ะ อ่อนค่ะ ตัดออกเลยค่ะยังอ่อนอยู่เลยนะจ๊ะทุกคน เนี่ยค่ะ อันที่เป็นรูเราก็ตัดออกเลยค่ะเราไม่เสียดายนะคะทุกคน ยังอ่อนอยู่เลย แล้วก็หมวกเขาอะไรตรงเนี้ยพี่ย่าไม่เอาค่ะ ตรงเนี้ยคือเขาหวานมากเลยนะเพื่อนๆเห็ดชนิดนี้นี่กินสดเป็นสลัดได้เลยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ขาเขาแน่นนะคะทุกคน เนี่ยจ้ะ ได้อยู่จ้ะทุกคน ไปค่ะ เจออีกดอกหนึ่งค่ะทุกคนโอ้ขออภัย เห็นหญ้ามันขึ้นโอ้โหขาหนักค่ะทุกคน ป๊าดหนัก เพิ่งตัดขาดอกเมื่อกี้นี่ไป อุ้ยหนัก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 ทุกคน มาจ้ะเรามาตัดขากันจ้ะ เดี๋ยวพี่ย่าจะพาหาที่ตัดขานะทุกคนเนาะ ตัดตรงนี้แหละ นี่ค่ะ สวยค่ะทุกคนดูขาดูความใหญ่ ความขาค่ะทุกคน ไม่ลดเยอะจังวันนี้ในป่า พี่ย่าเพิ่งกลับจากโรงเรียนนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้ขาแน่นปักเลยจ้ะ ตัดแทบไม่เข้าเขาแน่นมาก เห็ดชนิดนี้อร่อยค่ะอันนี้คือเห็ดผึ้งหวานหรือว่าภาษาเดนิสเรียกว่า Karl johan นะคะเพื่อนๆหรือว่า boletus นั่นเองภาษาอังกฤษนะคะ พี่ย่าก็จะตัดออกแบบไม่เสียดายเลยนะคะ เขาอ่อนมากเลยจ้ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่จ้ะเดี๋ยวให้ดู กับหน้าพี่ย่าความใหญ่และหนัก เพื่อนๆค่ะดูเห็ดผึ้งหวานดอกเมื่อตะกี้นี้ที่พี่ย่าเก็บได้นะคะความที่เขาใหญ่แล้วก็หนักมากดูกับหน้าพี่ย่าค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นกันต่อนะคะทุกคน วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราโชคดีแล้วนะคะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าในฤดูนี้ยังมีเห็ดให้พี่ย่าเก็บนะทุกคนนะ เพราะว่าป่าในวันนี้คือชื้นนะคะทุกคน ฝนตกค่ะ ฝนตกน่าจะ2วันที่แล้วนะทุกคน วันนี้มีแสงแดดออก เลิกโรงเรียนเสร็จ ก็พี่ย่าก็มาเลยค่ะ ก็นั่นแหละ ไปจ้ะ ไปลุ้นกันต่อ เจอเห็ดแล้วค่ะทุกคน พี่ย่าเห็นหัวเขาแล้วก็เลยใช้ไม้เขี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ งามอยู่นะจ๊ะทุกคน ว่าไป เดี๋ยวลองถอนดูค่ะ นี่ มีน้องทากแทะด้วย แต่เห็ดผึ้งหวานในฤดูนี้อร่อยค่ะทุกคน ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ งามค่ะ เห็ดผึ้งหวานในฤดูนี้มีน้ำหนักนะคะทุกคน อ่อนค่ะ น้ำหนักดีค่ะทุกคน เยี่ยมมากเลย วันนั้นที่พี่ย่าได้ไป2ดอกนะ อร่อยมาก ทุกคน พี่ย่ากินสดกินเป็นสลัดแล้วก็ใส่มาม่าด้วยนะคะ วันนั้นอะ อร่อยมากเลยจ้ะ นี่ค่ะทุกคน น่ารักเนอะ ไปลุ้นกันต่อค่ะทุกคน ฤดูนี้ก็เห็ดผึ้งหวานเขาวายแล้วนะคะ แต่เขาจะมีเห็ดนางรมแล้วก็เห็ดแตรดำขึ้นมาแทนจ้า สวยน่ารักค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ย่าจะตัดขาเขาเนาะ นี่ค่ะ น้องทาก พี่ย่าก็จะตัดออกนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม เนื้อเขา ถ้าน้องทากแท้ก็จะไม่มีหนอนชนิดอื่นนะคะ เพราะว่าฤดูนี้นี่คือเป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะ เพราะฉะนั้นเห็ดจะแบบอร่อยแล้วก็กรุบกรอบมากกว่าปกติจ้ะทุกคน แล้วที่สำคัญไม่มีหนอนด้านในด้วยจ้ะ นี่ค่ะ ปาดออกเลย ไม่มีหนอนเลยสังเกตนะจ๊ะทุกคน คือนอกจากรอยน้องทากแทะแล้วก็คือไม่มีหนอนเลยจ้า นี่ค่ะ เมื่อวานพี่ย่าทำซอยหั่นบางๆ กินกับสลัดทุกคนเอ้ย ฟินมากๆ มันกรุบอะค่ะทุกคน กรุบกรอบ นี่ค่ะทุกคน ตรงที่เป็นรอยอย่างเงี้ยพี่ย่าจะตัดออกหมดเลยนะคะ เขาจะดูยากนิดนึงเพราะว่าหัวเขากับใบไม้จะเป็นสีเดียวกัน นี่ค่ะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ ไปค่ะทุกคน ไปลุ้นกันต่อจ้ะ ทุกคนตัวนี้เป็นเห็ดถ่านนะคะ ที่ประเทศเดนมาร์กเขาไม่ให้กินนะคะ อันนี้เป็นเห็ดถ่านค่ะทุกคน ก็เหมือนเห็ดถ่านทุกประการนั่นแหละค่ะ เนี่ย มีดอกเล็กดอกน้อยเนี่ยค่ะ เหมือนเห็ดถ่านบ้านเราเลยค่ะทุกคน แต่ว่าที่นี่เขาไม่กินกันนะจ๊ะ โอ้ รัสซูรานะคะทุกคน ถ้าใครเจอแบบนี้กินได้นะคะ อันนี้คือรัสซูราค่ะ รสชาติจะกรุบกรอบนะคะ กรุบกรอบนะคะทุกคน จะไม่เหมือนเห็ดน้ำหมากบ้านเรานะ ถ้าเห็ดน้ำหมากบ้านเราเนี่ย เขาจะอ่อนแล้วบางใช่ไหมคะ คือจะต้องไม่ได้ ต้องเขาไม่ได้ แต่อันนี้คือต้องได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาเขาไปด้วยนะทุกคนนะ เพราะดอกเขางามมาก แล้วขาเขาก็ตันแล้วแน่นด้วยจ้ะ เดี๋ยวเอาไปด้วยจ้ะ ก็พี่ย่าก็ได้เห็ดนางรมมาเยอะเลยทีเดียวเชียวนะคะเพื่อนๆ ขอนเดียว เมื่อวานก็ขอนเดียวค่ะ วันนี้ก็อีก เนี่ยค่ะทุกคน นี่จ้ะ เดี๋ยวผ่าดูข้างใน ถ้ามีหนอนพี่ย่าจะไม่เอาไปโอแข็งมาก ไม่มีหนอนเลย ดูค่ะ ดู เนี่ยค่ะทุกคน จ้ะ ไปค่ะ ที่เห็นนี่คือเห็ดหมอกนะจ๊ะทุกคน เห็ดหมอกเนี่ย ไทยประเทศเดนมาร์กเขาไม่นิยมกินกันนะคะ เพราะว่าเขาดอกเขาแน่นมาก แล้วก็รสชาติเขาไม่มีความหอมนะคะทุกคน รสชาติเขาก็จะเป็นเหนียวเหนียวหนึบหนึบ ถ้าจะกินก็คือกินดอกอ่อนนะคะ พี่ย่าเคยทำรีวิวไว้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ ถ้าใครที่แพ้กินเข้าไปแล้วก็จะรู้สึกปวดท้องเนาะ อันนี้คือเขาคือแก่แล้วค่ะ ชรา ถ้ากินดอกอ่อนๆ เหมือนที่พี่ย่าทำเอาไว้ใน playlist นะ ไปไล่ดูนะคะ ถ้าดอกอ่อนๆ ประมาณนั้นน่ะ คือกินได้จ้ะ พี่ย่าไม่แพ้นะทุกคน บางคนเขาจะแพ้เห็ดหมอกกัน เขาไม่ใช่เห็ดตายเบื่อนะทุกคน ที่บอกว่าที่คนที่กินแล้วแพ้นั่นคือ เขาไม่ได้ว่ามีพิษนะ เขาย่อยยากทุกคน เขาย่อยยาก ถ้าใครที่แพ้เห็ดหมอกก็อย่าเก็บ ถ้าใครที่ไม่แพ้ก็จะเก็บไปลองก็คือได้ ต้มน้ำทิ้งสักสองน้ำก็ได้จ้ะ ก็สามารถที่จะเอาไปทำแจ่วเห็ดกินได้แล้วจ้ะทุกคน ผัดก็ได้นะ ถ้าใครที่แพ้ก็ไม่ต้องกินไม่ต้องเก็บจ้ะ เห็ดรัสซูร่านะคะ ที่พี่ย่าเก็บเมื่อกี้นี่แหละ แต่มันคนละพันธุ์กัน อันนี้จะเป็นพันธุ์สีเขียวกินได้เช่นเดียวกันค่ะ พี่ย่าก็จะเอาไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะทุกคน เห็ดฝรั่ง <laughs> ดอกใหญ่เหมือนฝรั่ง แต่อันนี้นี่คือแก่แล้วค่ะทุกคน อันนี้คือแก่แล้วเสียดายจัง พี่ย่ามาช้าไป แต่อันนี้พี่ย่าจะเอาไปนะคะ เอาไปเพิ่มกับตะกี้นี้พี่ย่าได้มาแล้วดอกหนึ่ง ใหญ่มากค่ะ ไปค่ะ ผึ้งหวาน มีน้องทากเกาะอยู่แล้วแก่มากเลยจ้ะ เอาไม่ได้ค่ะ เสียดายเนาะ <laughs> เห็ดผึ้งน้อยขาแดง น่ารักเชียว โอ้ แต่อันนี้คือพี่ย่ารู้จัก เห็ดหมอกจ้ะ เห็ดหมอกจ้ะ ใช้การไม่ได้นะคะทุกคน ก็ดอกนี้หนักมากค่ะ ดอกนี้ก็หนักค่ะทุกคน เพราะว่าเขาสดไงคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่คือเขาเป็นเห็ดในฤดูหนาวค่ะ เพราะฉะนั้นแมลงรบกวนก็จะมีแค่น้องทากเท่านั้นเอง พี่ย่าเอาออกหมดแล้วนะคะ ที่เหลือก็คือได้น้ำหนักมากเลยค่ะทุกคน ก็ อันนี้พี่ย่าใช้เห็ดผึ้งหวานดอกเดียวนะคะ ดอกที่ได้มาแต่ขานะคะ อันดอกที่มีทั้งดอกทั้งดอกที่หนักๆอะพี่ย่ายังไม่ได้ทำกลัวกินไม่หมดไงมันใหญ่มาก พี่ย่าก็เอาเห็ดนางกลิ่นจิงกระเบลเลยค่ะทุกคน บางวันพี่ย่าก็จะชอบกินแต่เห็ดนะคะทุกคน ซึ่งมันอร่อยมาก เพราะเห็ดก็คือโปรตีนนั่นเองนะจ๊ะ มาค่ะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ หอมๆ มากๆ เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ พี่ย่าคือเห็ดสดๆที่นำออกมาจากป่านะคะ พี่ย่าก็จะเอามาแบ่งประกอบเป็นเมนู คือได้หลายมื้อเลยค่ะ ดอกเมื่อวานนี้พี่ย่าใช้เฉพาะขาเขาทำนะคะ แล้วอันนี้ก็อีกดอกหนึ่งที่มีน้ำหนักมากๆ ที่หนักมากๆนะคะ ก็หวานจ้วยเลยค่ะทุกคน เห็ดในฤดูนี้ที่แบบเขาหวานจริงๆทุกคน พี่ย่าก็จะตัดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ดอกเขาในส่วนที่น้องทากเขาแทะอะไรเงี้ย พี่ย่าก็จะตัดออกทั้งหมดเลยจ้ะ อ่อนมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ คือได้มื้อหนึ่งเลยล่ะค่ะทุกคน ตรงที่น้องทากแทะพี่ย่าก็จะตัดออกเลยจ้ะ คือ ตอนนี้คือเห็ดผึ้งหวานจะหายาก เริ่มหายากค่ะ คือการกินเห็ด3ชนิดในทุกๆวันดีนะคะทุกคน เห็ดก็คือโปรตีนนะคะ ทุกคนพี่ย่าอยากจะให้ดูความแน่นของขาเห็ดค่ะ ดูค่ะ ดอกเดียวนะคะ ดูความแน่นของเขา แล้วก็มีน้ำหนักมากๆเลยค่ะทุกคน คือหนักค่ะ แล้วก็ขาวจั๊วเลยนะคะ กินเป็นสลัดได้เลยนะคะ เห็ดพวกนี้เนาะ ก็ใช้ olive oil นะคะ ราดแล้วก็โรยเกลือพริกไทยดำแค่นั้นกินได้แล้วค่ะ แต่เห็ดนางรมนี่พี่จะต้มนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวานนี่พี่ย่าก็จะลวกแค่ลวกนะคะ เอาลงลวกแล้วก็เอาขึ้นเลยอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ย่าก็จะเอาไปลวกเลยนะคะ เห็ดกรอบมากค่ะทุกคน เห็ดกรอบจริงๆทุกคน ดูพี่ย่าจะหักให้ฟังมา คือกรอบสุดๆ แล้วก็อ่อนสุดๆเลยค่ะ แล้วก็หอมมากๆ ไปจ้ะ เราไปลวกกันจ้ะ น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ย่าก็จะเอาเห็ดนางรมลงก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าจะให้เห็ดนางรมสุกก่อนนะ เพราะว่าเห็ดผึ้งหวานนี่เขาสามารถทานดิบได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แป๊บเดียวเท่านั้นเองเห็ดผึ้งหวาน พี่ย่าก็อยากจะให้เห็ดนางรมเนี่ยสุกก่อน แล้วเดี๋ยวพอเห็ดนางรมเริ่มสุกแล้วเราค่อยเอาเห็ดผึ้งหวานลงเนาะ นี่ค่ะความสุขของคนที่มีบ้านอยู่ติดทะเลแล้วก็ติดป่าเนาะ แต่ถ้าพี่ย่าย้ายแล้วอ่ะก็ไม่ไกลจากป่ามากนะคะ แต่ไม่ใช่ป่าเดิมนะคะ จะเป็นป่าอีกป่าหนึ่งเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ตอนนี้พี่ย่าก็เอาเห็ดผึ้งหวานลงเรียบร้อยเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเห็ดนางรมอยู่ด้านล่างนะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เห็ดผึ้งหวานลงแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วพี่ย่าก็จะมาปรุงโดยการใช้ Hi darling ซอสเกาหลีนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็โรยงาก็คือเสร็จสิ้น